ข้าวควบ อาหารว่าง หรือของกินเล่นพื้นบ้านล้านนา ที่นานๆจึงจะได้กินสักครั้ง เป็นอาหารที่ทำขึ้นใช้เป็นของหวาน ในงานประเพณีปีใหม่เมือง และใช้ประกอบเป็นเครื่องสักการะดำหัวญาติผู้ใหญ่ ของกินเล่นชนิดนี้เรียกว่าข้าวควบ ข้าวควบ หรือข้าวเกรียบว่าว หรือข้าวพอง เป็นขนมพื้นเมืองล้านนาที่มีมาช้านาน ทำมาจากข้าวเหนียว มีคุณค่าทางโภชนาการ มีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต และวิตามินอี การทำข้าวควบ นิยมทำก่อนวันสงกรานต์ โดยชาวบ้านจะมาร่วมแรงกายช่วยกันทำภายในหมู่บ้าน จนครบทุกครอบครัว วัสดุที่ใช้ประกอบการทำข้าวควบ คือ ข้าวเหนียว น้ำมันหมู หรือน้ำมันพืช ไข่แดง และน้ำอ้อย ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ ได้แก่ ใบตอง ถุงพลาสติกตัด ไม้ไผ่ กับหญ้าคา และครกมอง ส่วนวิธีการทำมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แช่ข้าวเหนียว หรือหม่าไว้หนึ่งคืน แล้วนำมานึ่งให้สุก สอง นำข้าวที่นึ่ง เทใส่ในครกมอง แล้วตำให้ละเอียด ประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างที่ตำ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปเล็กน้อย สาม เติมน้ำตาล หรือน้ำอ้อย ลงไป แล้วใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน เพื่อไม่ให้ติดก้นครก จากนั้นค่อยๆตำเบาๆ ให้น้ำตาลและน้ำอ้อยผสมเป็นเนื้อเดียวกัน สี่ ตักข้าวที่ตำละเอียดแล้วใส่ในกระติกเพื่อรักษาระดับความร้อนของแป้ง ห้า ผสมน้ำมันกับไข่แดง ตีให้เข้ากัน แล้วนำไปทาบนใบตอง หรือถุงพลาสติกตัด หก ปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆ วางลงบนพลาสติก แล้วใช้แผ่นกระเบื้องกดทับแป้ง เป็นรูปวงกลม และใช้มือเกลี่ยให้มีความบางเท่ากัน เจ็ด นำไปตากบนหญ้าคาที่มีแสงแดดจัดส่องถึง ใช้เวลานานสักครึ่งวัน สำหรับการปิ้งหรือ หิง ข้าวควบต้องใช้ไฟแรงปานกลาง พลิกไปมาบนตะแกรง ข้าวควบก็จะพองและขยายขึ้น ก็เป็นอันเสร็จวิธีการทำข้าวควบ ข้าวควบเป็นอาหารพื้นบ้านที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนโบราณ ที่ต้องอาศัยกำลังคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านมาช่วยกันทำ แสดงถึงมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดี แต่ในปัจจุบันข้าวควบไม่เป็นที่นิยมของคนในสังคมสมัยใหม่ เนื่องจากไม่มีคนสนใจสืบสานวิธีการทำ จึงทำให้ข้าวควบค่อยๆเลือนหายไปจากสังคมล้านนา ดังนั้นพวกเราต้องมาช่วยกันอนุรักษ์อาหารพื้นบ้านนี้ให้คงอยู่ตลอดไป